ร่วมกันด้วย ผมก็ไม่ได้เช็คแต่ว่าผมผมเคยมีอยู่สิบสามห้อง ครับ
ติดก่อนซ้อมสัก
สงวนสิทธิ์แล้ว
ก่อนไปสนามเราจะต้องแบมเดิมแบมนงแบมเดิม
อาจารย์วิระ
ทางเข้าอย่างเทพ
มันรู้ไส้อ่ะ
ทางเข้าแม่งโคตรสุดๆเลยฮะ
โอ้
โคตรจะลุ้นเลยเว้ย
อ้าวสายไหมสายสาย
แต่เราจะเข้าไปทางนู้นนะครับแต่ตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้ ตันหมดแล้วตอนนี้ นี่จ่าช่วย
เขามาได้จังไดอยู่ดิ
ถึงแล้วสนามซ้อมของเรา
แมน
ตอนนี้ก็ถึงไปเที่ยวเรียบร้อยนะครับโคตรลุ้นเลยแม่ง ไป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  ไปไปไป
วันนี้เลี้ยงอะไรวันนี้
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถึงแล้วสนามที่ซ้อมเราไปเตรียมตัวซ้อมได้ลุย